บอกว่า ดูมุกเรื่องออกไป เฮ้ย ดูตัดเบอ
<laughs> แล้วเมื่อกี้กันไหนติดลมแต่เนี้ยล่ะ กันนี้ติดลมล่ะ
ข้าวออกได้เนี่ย ถ้าฝนตกนี่ขัดใจ
เอาถ้าฝนตกนี่ขจายออกเลยนะ
เปิดขัดใจไปไว้หั่นนี่ด้วยนะ
ครับ
ถ้าอยู่ปุ่นนี่เป็นอย่างปุ่นนี่ขัดใจไปไว้หั่น
อืม อ๋อแต่ท่านออกได้อยู่ ท่านนี้นี่
อันนี้มันของใหม่
เละเลย
ของใหม่
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะเรามาอัปเดต โครงการอารยเกษตรกันต่อครับตอนนี้ผมอยู่กับ พี่หมานนะครับเนาะ นะ วันนี้ภารกิจของเขาอย่างครับพี่หมานครับวันนี้
อันนี้ พุดห้องท่านนะพุดร่องน้ำระบาย
ขุดห้องน้ำระบายเชื่อมต่อเนาะ
เชื่อมต่อกัน
บอหนึ่งลงบอสองบอสองลงบอสาม ใกล้ประสบความสำเร็จละ
ครับ
อ่า นี่ครับผลงานของอบจ.พะเยาครับหน้าที่ของทีมงานในการขุดบอ บอสองบอสามแล้วก็ของไส้ไก่นะครับ
ลุยแต่ก็บ่ได้โอ้โหแนวหูเขต
ครับ
<laughs> ไปดึงดึง
ไปดึงๆนะครับเนาะแล้วก็ช่วงนี้ฝน
เขาบ่ฮู้แนวฮู้คนที่
ครับ
เขาโม่ฝังเพิ่น <laughs> คือว่าเขาสิฮู้รู้ว่าเพิ่นฮู้ไปทางใดทางใด
อ๋อ
ถ้าเพิ่นมาจี้ก็ดีแต่ถ้าเพิ่นมายัง
อ่า ตอนนี้ปัญหาของเขาคือ
ฟังก็บ่ฮู้
เขาบ่ฮู้
บ่ฮู้งานบ่ฮู้บ่ฮู้เอาไปทางใด
บ่ฮู้งั้น อ๋อ
เฉพาะใส่ไก่นะ
<laughs> ของใส่ไก่บ่ฮู้ไอ้เนาะ
บ่ฮู้
กันแล้วแต่จินตนาการเขาเลย
เพิ่นว่าเออเอาไหนนี่ดีกะปล่อยเหี้ยเพิ่นก็บ่ปล่อยเขาก็สิฮู้เกินบ่ถูกสามวัน
อ่า
ไม่
<laughs> ก็ฮู้แค่ว่าต้องมีของใส่ไก่ลงมาหาบอ
เออฮู้แต่อันน่ะ
ฮู้แต่อันนั้นเนาะ
แต่ฮู้เอาสื่อใด
อ่าแต่ห้อมใดนี่เดี๋ยวเขาก็ซัดกันเอง
ตัดกัน
โอเคครับผม
ข้างเพิ่นก็มาชี้
มาจี้มามาจี้อยู่เนาะ
ชี้อยู่ชี้อยู่เพิ่นก็บอกทั้งนั้นก็ได้อันถึงทำได้นั่นนี่นะ
อ่าแต่มันรายละเอียดปลีกย่อยมีแต่โครงสร้างหลักพอฮู้ละ
มี ตัวนี้ก็บ่ฮู้เดี๋ยวนี้
อืม นะฮะ อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องขุดเชื่อมเนาะ
เชื่อมกันหมด
อืม
ก็มันจ้านะลุยลุยก็บ่ได้อะต้องรอ
แล้วมันตอนท่านเขาต้องมีถมดินเพิ่มแล้วก็ขุดห้องก็ก็ว่าขุดลงไปเลย
ก็น่าว่าของมันจะไหลเข้าหากันได้ก่อน
เออแม่นถ้าถ้าจะขุดห้องมันต้องมีถมดินให้เปียงกันก่อนแล้วก็ขุดห้องเชื่อมเนาะ
เขาต้องพอ ต้องพอความเป็น
เออ
รอโยธาเป็นมาเปิดก็บอกเป็นขั้นเป็นขั้น
ครับ
ไม่ใช่ห้องที่ก็เป็น
อืม
นั่นหน่อยนะ
ครับ ในส่วนขุดบ่อกับมีปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เรียบร้อย สามบ่อ โอเคครับขอบคุณพี่หมานครับ อืม นี่ครับ ผลละครับโอ้ขาลุย สามคนนะผมหันถ้ำนับอันบ่อแรกของกรมชลประทานนะ สามคนนะครับมาลุยนี่ต้องขอชื่นชมเลยครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นของโมนี่ก็แล้วไปแล้ว
ครับ
นี่มันของส่วนตัวเองเนี่ย
ครับ
เราจะไปยักไปเลยก็บ่ได้เปิดจะว่า
อ่าแม่นครับ
มันเป็นอย่างให้เจ้าบ้านในปวดหลวงว่าเอาเลยเลยเลยมีปัญหาลุยแล้วกะลุยบ่ได้
อ่า ลืมได้เนาะ
งานนี่ลุยบ่ได้ไปตามสเต็ปเปิ้น
ครับ มันมีผังด้วยเนาะ
เออเปิ้นว่า
อืม ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บบรรยากาศรอบๆสักกำครับ นี่ครับหลังจากที่ตะกี้นี่ผม ขึ้นแปลงพักไว้ล้อนะฮะเอา อยู่บ้านไก่ก็เลยมีโอกาสกับมาล้อเห็นน้อย ก็ หลังจากขุดแปลงพักเสร็จผมก็เริ่มขุดหลุมเตรียมปลูกต้นไม้นะฮะ จำนวนเจ็ดสิบสองหลุมนะผมกะว่าอยากจะปลูกต้นไม้ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบตัวใน วันครบ หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะฮะวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้นะฮะ ผมก็ ขุดได้สักพักหนึ่งตอนนี้อากาศมันเริ่มร้อนนี่ฮะพอแดดฟาดลงดินนี่ปุ๊บเนี่ยฮะดินจันบนนี่แข็งขึ้นมาทันทีเลยครับก็ ต้องรีบ มาขุดตอนช่วงฝนตกนะฮะ ถ้าฝนตกไม่ได้นี่ผมถึงจะลงมือขุดหลุมปลูกก็ไม่ครับทำอันนี้ โอ้ขุดลำบากมากครับ แล้วนี่ครับ อัปเดตสักหน่อย นอกจากในส่วนของ บ่อพักน้ำ เสียจำนวนทั้งหมด สามบ่อนะฮะที่อบจกับกรมชลร่วมกันขุด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็งานต่อไปก็เป็นการขุดคลองไส้ไก่นะฮะ อย่างเช่นนี่ฮะคลองไส้ไก่ โอ้นี่ค่อนข้างลึกเลยครับเพราะว่าระดับบ่อพัก บ่อที่หนึ่งมันอยู่สูงนะเพราะฉะนั้นการที่จะให้น้ำไหลจากบ้านควายมาตัดนี้ได้นี่จะต้องขุดลึกมากนะฮะเพราะฉะนั้น บ่อนี่จะเก็บน้ำได้บ่สูงมากระดับน้ำจะเก็บได้บ่สูงครับ สังเกตจากบ่อไส้ไก่นี่นะฮะ อ่าต้องไหลจากบ่อไส้ไก่ลงมา เนี่ยแล้วก็นี่ครับ ตะกี้นี่ปัญหาของการขุด ที่อันพี่หมานบอกก็คือข้อมูลรายละเอียด ลึกๆเชิงลึกนี่บ่ฮู้รายละเอียดนะ ต้องมีคนมาบอกเพิ่นว่าจะอยากได้แบบไหน ซึ่งผมก็บ่ฮู้เหมือนกันครับว่าผังของ การจัดบริหารพื้นที่ส่วนทางบนนี่ เพิ่นจะฮื้อเนี้ยจะได้พ่องนะฮะ แต่ที่ผ่านมานี่ถ้าเป็นบริเวณการทิ้งดินในฝั่งของบ่อที่สามนี่ครับแปลงพักนี่ผม มีจินตนาการบางส่วนที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการบอกว่าจะเอาต้นผักไม้ปลูกตัดไหนก็สามารถบอกกันได้อยู่นะฮะ แต่ส่วนด้านบนนี่ผม ยังบ่อยาก มาแนะนำแต่เพราะผมบ่มีข้อมูลครับเดี๋ยวมันจะผิดแบบเปิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคงจะให้ทาง พัฒนาที่ดินเข้ามาดูรอบหนึ่งมาเช็คงานครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาครับ อ่านี่ฮะ และนี่คือคลองไส้ไก่ ที่ขุด เชื่อมต่อ พื้นที่ทั้งหมด น้ำจะไหลลงมาบ่อในนี้นะฮะ เนี่ยอยู่ฝั่งนี่ตีหันไกลๆนี่ก็จะเป็น พื้นที่ปลูกก็ไม้ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายมีคลองไส้ไก่ล้อมรอบด้วยนะฮะ อืม แล้วก็ เดี๋ยวเส้นทางสัญจรคงจะต้องมีการออกแบบใหม่เพราะว่าตอนนี้คลองไส้ไก่มันกั้นหมดนะฮะ เจ้าบ้านจะเข้าไปหาป่าตั้งในป่าไข่นี่มาตั้งนี่บ่ได้แล้วเพราะว่ามีห้องคลองไส้ไก่ขั้นหมด อ่ารถจะเข้ามามันได้ละจะมี ทางเข้ามาได้ทางเดียวก็คือเส้นทางตีอันรถติดลมตะกี้นะฮะ จะเป็นทางเลาะ สามารถเข้าไปหาป่าทางในได้อ่าเรียบด้านนอกส่วนด้านในนี่จะถูกกันออกโดยปริยายครับ อ่าแล้วก็ แหมพื้นที่หนึ่งที่มีการอัปเดตตอนนี้โอ้ถ้าผมซูมไปนี่จะเป็นแปลงหญ้าเขียวขจีเลยครับเป็นปศุสัตว์กับเกษตรจังหวัด ได้มารวมกับเจ้าบ้านปลูกไว้ก่อนหน้านี้เริ่มเขียวแล้วฮะ นี่ฮะหญ้าเริ่มเขียวแล้ว อ่าอันนี้เป็นแปลงปลูกหญ้าสำหรับอาหาร งัวอาหารควายนะฮะ มีกันล้อมรอบไว้เรียบร้อยโอ้ถือว่าได้ฝนสองสามวันนี้แปลงหญ้าออกเขียวงามครับ โอเคครับผมก็ถือว่าอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม พี่น้องจากอำเภอแม่ใจได้ติดตามกันนะความคืบหน้าของโครงการอารยเกษตรหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนครับเดี๋ยวขอพักไปกินข้าวกินน้ำกันก่อนมาตั้งแต่เจ้าละยังไม่ได้ กินข้าวกินน้ำเลยนะฮะถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ